กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วถ้าหันไปข้างหลังก็จะเห็นหน้าคุ้นๆนะฮะหน้าคุ้นๆแหมทั้งปลากายทั้งปลาช่อนเขานี่ตะเวนไปทั่วเลยนะครับ ตะเวนทั่วเลยชัยภูมิ นี่วันก่อนนี่ผมก็ซื้อหม่ำมาเว้ยเราก็กินไม่เป็นเว้ยมันทอดหรือย่างวะ <laughs> แม่งไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกกินดิบก็ได้เราก็แบบหาวิธีกินอยู่ไปที่รีสอร์ททอดใช่ไหมอร่อยดีหม่ำเนื้ออร่อยดีนะใครมาชัยภูมิอย่าลืมกินหม่ำเนื้อนะผมบอกว่าอร่อยเลยนี่วันนี้หมายของเรานะครับโอ้โหอย่างงามผมบอกเลยว่าอย่างงามนะ
แล้วฝนลงเม็ดอยู่ด้วย
ฝนตกอีกตั้งหากไม่มีอะไรที่มันจะ perfect ไปกว่านี้แล้วบอกไว้เลย นะแล้วก็ฝนก็ตกไปปลอยด้วยครับกล้องเราก็เกือบแสนครับก็เอากลางฝนนี่นะฮะอ่ะวันนี้อย่ามาตามชมว่าเราจะได้สักกี่ตัวครับได้น้ำได้เนื้อไหมวันนี้ อันนี้อันนี้นี่เปิดซิงหมายเลยไหมเนี่ย
เปิดซิงครับเปิด
เปิดซิงหมายด้วยนี่น้ำลงครั้งแรกนะ
น้ำเพิ่งลงครับน้ำกำลังน้ำเพิ่งลง หัวแรกเลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราจะมาบวกกัน นะข้างหน้านี้เลยครับ ไอ้เรากรอครับ ขมิบตูดรอด้วยนะเดี๋ยวมันโอ้ยนั่นไงนั่นไง
อยู่ตรงเหยื่อมาพอดีเลย ช่อนช่อน
นี่ไงตามมานี่ตามตามนี่ตามตามตามมานี่
ที่เดิมครับ
ตามมานี่ละ
อยู่ตรงเหยื่อมาพอดีเลย
ใช่ มันขึ้นน้ำส่งตามมาเลยนะ กัดไม่โดนกัดไม่โดน อุ้ยนี่ไงเรียบร้อย
พูดไม่ทันขาดคำ
ยังไม่ทันจะขาดคำถ้าไม่กัดเราไปดีกว่า โอ้โห นี่
กำลังนอยเลยมาเฉย
นี่ เมื่อกี้ไต่แคนบอกนะครับว่าเดี๋ยวถ้าหมายนี้นะตรงนี้นะไม่กัดนะเราไปกันดีกว่า เรียบร้อยเลยมันกัดแบบเฮ้ยมีตัวอะไรประมาณนี้
เพิ่งไปฮะ
กำลังนอยกำลังนอยเลย
อย่าเพิ่งไปเฮ้ยแต่ไอตัวนี้มันมันนี่นะมันมันมีรอยติดตะข่ายที่หัวมันด้วยนะดูดิ
รอหัวโอ้ยเออเป็นพัน
ดูสิ
บอกแล้วไม่เก็บ
เป็นรอบเลยอะ
ใช่หัวยับเลยอ่ะ ไหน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 เขาก็หลุดจากตะข่ายมาแล้วนะงั้นก็หลุดเบ็ดไปด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากที่อุตส่าห์แวะมาทักทายเราเกือบจะไปแล้วกบยาง Fishing Easy Gen วันนะครับตียัดป่าแล้วกรอครับ ขมิบตูดรอได้เลย
โอ้โหตัวน่าใหญ่นั่นน่ะ
อ๋อ
มีไซส์แน่
โอ้ยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไซส์แน่นอนตัวนี้
นี่แน่นี่แน่
บอกพี่กัดได้ขนาดนี้
ใช่ อืมนี่ไง <laughs> มีไซส์
บอกพี่กัดได้ขนาดนี้นะ
เออนี่ เต็มคอเลยตีลงไปนิดเดียวแปะนิดเดียวกัดเลย
ไอ้ที่ปลดปลาเนี่ย
โอ้ยโอ้กัดงับ
ถ้าดูคลิปนี้แล้ว
เอาเอาเอา
นิ้วงับนิ้วครับงับนิ้วอีกแล้ว
อยากนิ้วแหกนะ
อ่านะครับหนึ่งตัวครับนี่
หนูต้องพลาดปะ
ข้าม
ฮะ
ข้ามมา เยี่ยอย่าบอกน้ำมันที่นี้ ตีตัวนี้ก่อนขึ้นหลายทีแล้ว พลิกตัวพลิกตัวพลิกตัว ไอ้นั่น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 ไหวตัวไหวตัว ไหวตัวเลยนะ ไหวตัว ไหวตัวเลย ตรงแมลงน่ะ ไหวตัวเลย นี่แน่ นี่แน่ อือหือ ว่าแล้วมันไหวตัวตรงแมลงอยู่ หูไซส์ดีเว้ย
โอ้
ไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี หูไซส์โลอ่ะ โอ้โห
โห
มันเริ่มมันเริ่ม นี่ นี่ครับกอเข้ามาโดนเลยครับเนี่ย
ใหญ่
ไซส์ดีอ่ะก็ เฉียดเฉียดโลอ่ะพี่ว่านะก็มีแปดเก้าขีดละ
อุ้ยหนูว่าโลอ่ะ
ดูนะดูเทียบความยาวนะแขนนะแล้วกันนะเทียบเทียบความยาวกับแขนแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่มีตาชั่งมาไม่อยากจะเอานิ้วแหย่ไปเลยนี่ครับดู
อ๋อ เข็ดแล้วโอ้โห
หูยเต็มปากครับ
คออ่ะบิ๊กคอล่ะ
ใช่
นมเย็น
นี่
สดชื่น
ตอนแรกมันก็เป็นม่วงเข้มๆนะพอพอตีไปสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นสีชมพูนะ
สีชมพูเฉย
หมายที่เราตีเนี่ยครับเป็นหญ้าเส้นเยอะมากคือกบอ่ะถ้าจมน้ำแม้แต่นิดเดียวนะมันก็จะพร้อมจะเกี่ยวหญ้าเส้นแล้วที่สำคัญคือกบถ้าเราจะเลาะพวกหญ้าเส้นอะไรพวกนี้หน้ากบต้องเป็นตัว V ครับเป็นเชฟ V ขึ้นมาแล้วก็ข้างใต้ครับ จุดลูกหมุนที่ฝังอยู่ต้องอยู่ตรงใต้คางนะเพราะว่าเวลากรอมาเนี่ยหัวเหยื่อมันจะเชิดขึ้นทำให้เรามันผ่านไอ้พวก พวกแบบพวกสวะพวกหญ้าขนพวกอะไรได้ดีมากเลยที่เราเนี่ยมี มีสาหร่ายอีกผมบอกเลยมีสาหร่ายอีกนะ อ่ะนี่ครับแล้วก็เป็นปลา ตัวนี้ที่เราได้ขึ้นมาโอ้จะไปจะไปจะไป จะไปจะไปไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวปลาไปเก็บในเรือก่อน มาพอดีเลยแต่แก่น นี่ขอบคุณครับ
ตัวอีกตัวขยับอยู่ข้างหน้า
อ่ามีขยับมีขยับอยู่สองตัว อือหือปอกปอก ปอก ปอก ลอยขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้ <laughs> หลังจากที่เราได้ตัวใหญ่นะครับเราก็ตามมาด้วยป๊อกเลยนะ เรียกว่าตัวเท่าด้ามเบ็ดได้ไหม อ่าเรียกว่าตัวเท่าด้ามเบ็ดก็ได้นะครับ
น้อยหนึ่ง
ไหมตัวเล็กๆก็ยังกินได้นะแต่ว่าคือตัวเล็กมันต้องแบบ รอจังหวะชาร์จเข้าหาตูดจริงๆบางทีมันมากัดแค่ใบสปรินท์รีบวัดก็ไม่ได้ตัวบางทีตัวขนาดเนี้ย กัดเสร็จผมหย่อนคันให้
อืม
คาย
คายแล้ว
คือเอาเป็นว่าถ้ามันกัดตุ๊บหย่อนคันวัดเลยดีกว่าไม่ไม่ต้องไปหย่อนมันนานหย่อนนานแล้วคายนะครับตัวมันเล็กนะ ได้อีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห แม่ง
โอ้ยไม่อยู่เอ้ยไม่ไม่
ไม่เห็นนะน้องยิมเห็นไหม
ชา ชาร์จโคตรแรงอ่ะ
เห็นไม่เห็นถ่ายไม่ทัน
เห็นตั้งแต่วิ่งมาเลยอ่ะ
โอ้ยแม่งชาร์จโคตรแรงตัวยังใหญ่
อันนั้นเดียวเนาะ
ใช่
เห็นแบบตั้งแต่วิ่งเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่มาก
อึ๊บโอ้โหไซโลอ่ะ แม่งชาร์จพุ่งปรี๊ดออกมาตั้มเลย
ถ่ายไม่ทันนะตัวนี้
โอ้
ไม่ไม่มันบัง
เออตูด
จังหวะมันบังด้วย
ตูดพี่เดียวบังตัวนี้ต้องถ่ายรูปนิ่งแล้วแหละนะ
นี่ดูหูมาให้เทียบกับความยาวแขนนะครับเลยศอกผมอ่ะ
ใช่
ใหญ่ตัวนี้บอกเลยว่าใหญ่นะครับ อือหือ
กัดแน่นๆเลยตัวนี้แต่ถ่ายไม่ทันนะ
ดูผมรู้สึกว่าช่างภาพผมนี่จะหงุดหงิดตัวเองนะเพราะว่าเขาถ่ายไม่ทันนะครับ
ไม่เป็นไรบาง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 ไอ้นี่ด้วย
ตูดพี่เดียวบัง
อ๋อ
มันบางมันบางครับเหลี่ยม
พอดีนะ
ตูด
มันบางพอดี
ตูดพี่บังเหรอโอ้ต้อง
เออ
บางทั้งตัว
ขออภัย ทั้งท่านผู้ชมด้วยนะตูดพี่บังฮะ โอ้แล้วกินลึกด้วยนะ
ตุ่มน้องไม่เห็น
น้องไม่เห็นนะครับช่างภาพไม่เห็นนะครับ สีชมพูอมม่วงเหมือนเดิมนะวีตั้มเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องเอาปลาไปส่งไปให้หลายกันครับโอ้โหใหญ่ใหญ่ไซส์ดีไซส์ดี
ดีมาก
ต้องลอกต้องลอกต้องลอกขามา
มามาเลย
ปุ๊บอ่า วีตั้มเลย นี่เราก็ขยับหมายมาครับตอนนี้หมายตรงนี้จะเป็นหมายที่เหมือนกับ แต่บอกว่าที่จริงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้ำมันอยู่บนหญ้าเขียวๆ
น้ำท่วม
ใช่ครับ
นู่นเลยนะแต่นี่ข้ามมาอาทิตย์เดียวน้ำมันลงมาถึงนี่ทำให้ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบซากหญ้าเหลืองๆอ่ะแล้ว ชั่วโมงเนี้ยมันจะเที่ยงแล้ว ประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่าๆปลามันก็เลยอยู่ตามเนี่ยครับเนี่ยตามตามหญ้าม้วนๆเหลืองๆที่เราเห็นอยู่เนี่ย แต่หญ้าม้วนๆเหลืองๆแบบนี้เราตีขึ้นไม่ได้นะโคตรเกี่ยวเลยนะคือถ้าเกี่ยวมาก็คือทำลายหมายตัวเองพยายามตีแบบว่าหลบๆแล้วเลาะเป็นช่องมาเมื่อกี้ผมก็กะว่าเออมันน่าจะอยู่ข้างใต้เนี่ยมันร้อนนะโอ้โหตีหลบๆเลาะๆช่องๆมาวีดตั้ม เรียบร้อยเลย นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตียัดป่าแล้วกอนะครับแต่วันนี้กอมาเฉยๆก็ขมิบตูดรอได้เลยนะ
ปลาตัวใหญ่เนี่ยถ้ากัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปส่งเลยนะถ้ากัดแบบลักษณะนี้
อืม ปากมันใหญ่เนาะอม
ปากมันใหญ่กัดปุ๊บมันดูดอยู่แล้วลงคอตีบเลยนะ
อืม ดูสิหมายโคตรสวยเนี่ย
แต่ถ้ามานั่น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  ปลาอะไร นั่นแหละ
อุ๊ย มันตกใจผมซะก่อนนะเมื่อกี้
อุ้ย
ไม่ไงตกใจเราซะก่อน อือหือตกใจซะก่อนโอ้โดดอยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง
ปลาไก่ที่ลงคอทุกตัวนะ
อุ้ย
โอ้โหไซส์
เออขาขา
ดูครับดูไซส์แต่ละตัว อือหือ นี่ดูความยาวแล้วกันครับดูความยาว เทียบกับแขนนะ โอ้ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ครับกบยาง Fishing Easy Gen หนึ่งครับตียัดป่าแล้วกรอครับขมิบตูดรอได้เลยครับอุ๊บนี่โอ้โห เออเดี๋ยวเออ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 
ถ่ายไว้ก่อนเป็นหลักฐาน
ถ่ายนี่มาถ่ายไว้ก่อนเป็นหลักฐานนะ
เอาเอาเอาพี่เดียวก็ชอบปล่อยปลา
หมายลกๆอะไรแบบนี้เนี่ยเรายัดเข้าไปเลยเพราะว่า curve บนหลังกบเรามันสามารถพ้นสวายได้ดีมากข้างๆเนี่ยขนาดตัวเบ็ดเราแนบสนิทมีลายมีลายกันกาดแนบสนิทด้วยนะ บางจังหวะกบเราเนี่ยยังติดผักบุ้งติดยุงติดหญ้าเลยผมเชื่อว่าถ้าเป็นกบที่ไม่สามารถแบบ
ที่ตัวเบ็ดเพเยอะเพเยอะ
หลบ หลบ หลบได้ดีหรือว่าบางบางบางกบบางตัวก็จะแบบปลายเบ็ดไม่แนบสนิทจะเผยอเผยอมาแบบนี้เนี่ยผมว่าทุกไม้นะติดทุกไม้ หญ้าเนี่ยติดทุกไม้นะครับแล้วก็กบนะครับเลือกให้หน้าที่มี เชฟที่เป็นสามเหลี่ยมมันจะสามารถแหวกแล้วก็ลุยได้ดีมากนะเอ้ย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 
ไหนไม่รู้น่ะมายังไม่รู้
อย่างเขารอเขารอผมรายงานอยู่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 ตามมาตามมา ตามมาโอ้โหเต็มคอเต็มคอโอ้โห แต่ละตัวแต่ละตัวเต็มคอโอ้โหแต่ละตัว
เอาขวดน้ำมาวัดขวดน้ำ
นี่นี่ขวดน้ำดีกว่า นี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ สีส้มเต็มคอ
สีแสบแสบคอ
โอ้โหเต็มคอ ไต่บอกว่าไปไปให้สุดไปให้สุดกระต๊อบที่จริงเราจะกลับแล้วเนี่ย ได้อีกหนึ่งตัว กินสุดลิ้นปี่ครับนี่ สีส้มนะครับโอ้โหเต็มคอเลย จัดไปวันนี้ทั้งสีชมพูสีส้มนี่ทำงานดีมาก เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บอึ๊บโยนหาไต่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมปล่อยปลาอีก อันนี้ไม่ได้ยัดป่าไม่ได้ยัดอะไรนะไต่โล่งๆเลย เลาะตามเลาะตามแบบต้นไม้แล้วก็หญ้าเขียวๆ กวดตามมาพอหย่อนคันใส่ตุ้ม ไม่ต้องส่งนานเลยครับที่นี่น้ำโล่งๆแบบนี้วัดอย่างเดียว โอ้โหกัดสะใจมากตัวเมื่อกี้
ไซส์ดีมาก
มันจริงๆเดี๋ยวเราจะถึงกระต๊อบแล้วเนี่ยจะได้อีกไหมเนี่ย ใจ
สุดแค่กระต๊อบพอนะ
ใจ คือใจก็อยากตกต่อนะแต่ก็ไม่ไหวแล้วอะเที่ยงวันแล้วยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะเดี๋ยวผมขอไปกินข้าวแล้วก็จบที่เป็นแค่กระต๊อบเนี่ยมาตามรู้เหมือนกันว่าไอ้ถึงกระต๊อบเนี่ยได้ปลาอีกไหม
โอเค แค่นี้เองนะ
อ่าแค่นี้เอง
ประมาณกี่เมตรเนี่ย
นี่ไงตรงเสาลำห้วยแน่
เอาละครับเหลี่ยมโอ้ปลาขึ้นปลาขึ้นปลาขึ้นเห็นไหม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 
แน่ได้แน่
โดนเนี่ยนั่นไง
ปั๊บ
ไอตัวไอตัวหน้าไอตัวหน้าไอตัวหน้าใหญ่กว่าตัวหน้าใหญ่กว่า
อืมขยับไหมเหรอ
ขยับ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 
ทำไมนะอีกตัวก็ดัดเนี่ยตรงหน้าเนี่ย
ใช่ไอตัวบนจะเอาไอตัวหน้าก็จะเอาเอาเอาตัวไหนก่อนดีวะ
ไอ้ตัวก็ดัดเนี่ยใกล้ๆเนี่ย นั่นนั่น ระวังอีกตัวนึงผมเนี่ยมีตัวนึง
แม่งสองจิตสองใจไอตัวในก็จะเอาไอตัวนอกก็จะกัด
เข้าไปแล้วครับตัวนั้นเข้าเข้าไปตรงหญ้าเขียวแล้ว
โอ้นู่นนู่นนู่นเข้าไปนู่นข้างในลึกๆเลย
โอ้
นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
บอกแล้ว ระวังตัวนี้มันรอมันดักแล้วไอ้เด้อ
กระตอบกระตอบกระตอบโอ้โหกระตอบกระตอบขึ้นมาอีกหนึ่งตัวกระตอบ
หน้ากระต๊อบเลยครับ
หน้ากระตอบไต่เพิ่งเข้าไปนะมีตัวนึงเนอะ
ระวังระวังระวังเบ็ดนะเบ็ดมันมัน
กระกระตอบกระตอบ
หน้ากระต๊อบเลยครับ
นี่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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนกระตอบกระตอบ เดี๋ยวขอเบ็ดเอาปลาไปนู่นก่อนกระตอบกระตอบ มันมีมันมีมันมีตัวในป่ามันมีตัวในป่า
บอกแล้วตัวเนี้ยมันมาดักมันมาดักไง
พี่เช็ดเช็ดหน้าเลนก่อน
มันไม่เกี่ยวกับไอ้สองตัวนี้นะตัวเนี้ย
เออมันไม่เกี่ยวกันว่ายตามมาดักกับเขาอยู่
ไม่ผมเห็นมันออกมาจากรูรูตรงนี้ไง
อ๋อรูนู้นเลยใช่ไหม
อืม
กระตอบกระตอบ
สีแสบแสบคอสีแสบสีแสบ
ไอ้ตัว สวยสวยตัวเนี้ยตัวนี้สวย
ตอบกระตอบ
สวยอยู่ตรงหน้าเขียวว่าสวย ขยับแรงจริง
ใครตกได้วะเนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห
โห
ตัวโคตรใหญ่เนี่ยโอ้ใครตกได้วะเนี่ยอ้วนตับเลยเนี่ย
โอ้โหคนนี้นะ
ใช่
หลุมเดินอ่ะหลุมเดินอ่ะ
อ่านี่ผมจะให้ดูปลาครับปลารวมของเราวันนี้หมดแปดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าไปไหนตัวหนึ่งวะอ๋อปล่อยไปตัวหนึ่งเป็นแปด
เออ
แปดตัวนี่ นี่ตัวใหญ่สุดนะ นี่ตัวใหญ่สุดนี่เทียบเทียบกับขวดให้ดู นี่เทียบกับขวดดีกว่าเดี๋ยวหาว่า
กิโล
ผมว่า
โลครึ่ง
ไม่ถึงโลครึ่งโลโลโลสองประมาณโลสองนี้ใหญ่
โลสอง
อ่าถัดมาตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน นี่แต่มันผอมผมให้ประมาณสักโลหนึ่ง
เออ
นี่ก็ใหญ่นี่ตัวที่สาม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ให้เก้าขีดนะแปดขีดแล้วกัน
อยากกินน้ำยาเลยว่ะ
ดีมบอกอยากกินน้ำยาเลยนอกนั้นก็นี่ครับเล็กๆเทียบ นี่ตัวนี้นี่
นี่ก็ดูไม่เล็กนะในกล้องอ่ะ
อันนี้ในก็ดูไม่เล็กด้วย
แต่อันเนี้ยจริงๆโคตรเล็กเลย
<laughs> เล็กโคตรเล็กมาก นี่ก็เป็นปลารวมของเรานะครับ แล้วก็เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับก็ ตีแล้วตียัดป่าแล้วกรอครับขมิบตูดรอได้เลยที่ต้องบอกว่าต้องยัดป่าเพราะว่า ปลาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะ ออกมาโล่งๆมากๆก็ระแวงไล่ดูดใบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บใช่
แต่ว่าถ้าเราตีขึ้นป่าแล้วหลุดหลุดหลุดป่าขึ้นป่าหลุดป่าขึ้นป่าเนี่ยไม่ค่อยระแวงใส่ตูมเข้าคอเลยแต่ฝั่งนี้ก็ป่าน้อยๆแต่ก็กัดนะมีบางตัวกัดกลางๆด้วยโอ้โหสะใจมาก
โหตัวไอตัวใหญ่สุดแน่เลยอะไอที่มันวีดตุ่มน่ะ
แน่นอนวันนี้พี่ก็ใช้สองสีที่พี่ใช้นะก็เป็น
เอามาแค่สองสี
เออมาแค่สองสีก็เป็นสีส้มแล้วก็สีชมพูอมม่วงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
น้ำยาป่าต้องมาแล้วแหละ
เออนี่เรามายังไงนะ
ใหญ่ใหญ่
แต่แต่รู้ว่าตัวเนี้ยอยู่อยู่หลุมนู้น
ใหญ่ ใหญ่โอ้โหใหญ่ครับบอกเลยว่าใหญ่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 
โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โห สุดยอดของความสะใจก็มันผมมันจะมีไอ้ป๊อกไซส์เล็กอะนะ ตัวนี้กับตัวนี้สามตัวนี้เดี๋ยวผมขอปล่อยมาแล้วกันไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจะให้ไต่แก่นไปทำน้ำยาแต่พวกนี้ปล่อยมันไปแล้วกันให้มันได้กลับไป ออกลูกออกหลานไปโตกว่านี้ก่อน แต่จริงๆเนี่ยไซส์นี้เขาก็กินกันนะไปไปไปยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเอาเฮ้ยไปไปดิไปดิอย่าตายนะตายไปเนี่ย
น็อกไปแล้ว
ไป ไม่น็อกไม่น็อกไปแล้วอ่ะไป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  เออ
เออแล้วกัดต่อ
กราบสวัสดีนักตกปลาทุกท่าน หากคุณกำลังชอบตกปลาและคุณกำลังดูช่อง FISHingEZ แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้วเราตกปลาทะเล popping jigging casting trolling ตกไปทุกอย่าง เราตกปลาน้ำจืด ปลาบึก ปลาชะโด ปลาช่อน ปลากระพง ปลากระตุก ปลายี่สก ปลาซิว ปลาสร้อย หรือแม้แต่ปลาหายากอย่างเช่นปลาเวียน ที่ FISHingEZ เรามีให้ทุกท่านดู เราตกปลา Fishing Park รวมเทคนิครูปแบบการตกปลาต่างๆไว้ทั้งหมดในช่วง
ขอไปมือใหม่หัดตกค่ะ
หรือจะตกกุ้งตกปูตกหอย FISHingEZ เรามีให้ดู หากคุณชอบเดินป่าผจญภัยค้างแรมทำอาหาร หรือชอบดูนมนมนมขาวๆใหญ่ๆที่ FISHingEZ เราก็มีให้ดู ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรถ้ามันกินเบ็ดเข้าไป เราจะงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดมันขึ้นมาให้ทุกท่านดู และก่อนที่ทุกท่านจะชมคลิปของเราให้ทุกท่านตั้งสติและฟังให้ดีหากท่านเป็นคนที่อิจฉาตาร้อนจิตใจอ่อนไหวและมองการตกปลาว่าเลวทรามต่ำช้าบาปกรรม หรือหม่อมแม่สอนพูดจาแต่คำดอกไม้ทางเราก็ขอพนมสองมือขึ้นกราบและขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านกดปิดและไปดูช่องอื่นเพราะช่องนี้มีแต่คำหยาบคาย ความจังไร เกือบทุกคลิปเลย ส่วนน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ไปเรียกหม่อมแม่มานั่งดูด้วยเพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดีและบางสิ่งก็ไม่ควรทำตามเมื่อดูจบก็ช่วยแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ด่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ